ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับเต็มเกิบถล่มบ่อนคาสิโนร้างติดช่องสายตะพูหลังจากเขมรใช้คาสิโนนั้นเป็นจุดตั้งปืนใหญ่ยิงใส่ไทยไม่เลิกครับไทยเราก็ทนไม่ไหวอดไม่ได้ราวีเหลือเกินซึ่งก็โดนปืนใหญ่ไปหนึ่งระลอกสำหรับกัมพูชาและยังรวมถึงทัพฟ้าของเราส่ง F-16 ตีคู่กับ Gripen บินหย่อนไข่ถล่มปืนใหญ่ BM21 ของฐานทัพเขมรที่ปราสาทตาควายกับตาเหมือนทมงานนี้ฉลามแห่งอันดามันของไทยเราออกโรงอีกแล้วยังรวมไปถึงมาอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกว่าวันนี้ดุเดือดมากกว่าทุกครั้งเพราะเขมรเองมีการวางกำลังแนวรบเนี่ยโจมตีใส่เราหลายจุดเลยแต่ว่าไทยเราก็ยังมีการบัญชาเกมที่ดีจนสามารถป้องกันและยังตรึงพื้นที่เอาไว้ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนของไทยเราก็ต้องบอกเลยว่าในแนวปะทะตอนนี้เนี่ยดุเดือดมากกว่าทุกครั้งไปนะครับเพราะฝั่งเขมรเขามีการโจมตีหลากหลายจุดนะไม่ว่าจะเป็นช่องบกซ้ำแต่หรือว่าปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมเขมรก็พร้อมระดมอาวุธหนักเนี่ยเพื่อที่จะโจมตีทหารไทยเราแต่ว่าล่าสุดครับมีรายงานด่วนออกมาแบบเต็มเกิบซึ่งไทยเราถล่มบ่อนคาสิโนร้างที่ติดช่องสายตะพูหลังจากเขมรนั้นใช้คาสิโนเป็นจุดที่ตั้งปืนใหญ่และก็ยิงใส่ไทยไม่เลิกเรียกว่าเป็นจุดผ่อนปรนแต่ไทยเราไม่ผ่อนปรนแล้วนะครับตรงช่องสายตะพูจังหวัดบุรีรัมย์ยังมีการปะทะอย่างต่อเนื่องโดยทั้งหมดเนี่ยฐานเขมรจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทุกครั้งและความคืบหน้าล่าสุดก็มีคลิปออกมาเผยแพร่นะครับเป็นคลิปถ่ายบ่อนคาสิโนที่ติดกับช่องสายตะพูเป็นการตั้งกล้องถ่ายรอก่อนไม่กี่วินาทีนั้นจะเห็นควันพุ่งออกจากหลังคาคาสิโนของเขมรและก็มีเสียงของทหารไทยพูดว่าเต็มเกิบครับงานนี้ซึ่งก็ยังมีการคาดการณ์ออกมาว่าจะมีอีกหลายลูกที่ไทยเราจะถล่มคาสิโนจากปืนใหญ่เพราะด้วยความไม่พอใจครับที่เขมรเองก็ยิงเข้ามาไม่เลิกแล้วก็มีรายงานจากกองทัพว่าถ้าเขมรได้ใช้คาสิโนนั้นเป็นจุดตั้งปืนใหญ่รวมถึงยังมีพลทหารขึ้นไปอยู่บนอาคารด้วยโดยก็ยังมีชาวบ้านเป็นอำเภอบ้านกรวดนะครับก็มีการเล่าว่าจุดนี้เนี่ยมีการปะทะกันตลอดเวลาเลยโดยทหารเขมรก็ยิงไม่เลิกครับและจะเปิดก่อนทุกครั้งเลยโดยคลิปที่บ่อนถล่มเนี่ยก็ได้มีการแพร่ออกไปเป็นวงกว้างซึ่งชาวอำเภอบ้านกรวดต่างดีใจที่สามารถถล่มคาสิโนได้ให้พังราบไปเลยยิ่งดีเพราะเป็นของมอมเมาประชาชนโดยเฉพาะนักเล่นภายในบ่อนเนี่ยจะเป็นคนไทยแทบทั้งสิ้นกับบ่อนนี้แต่ไทยเราจัดหนักจัดเต็มไปที่เรียบร้อยเขาว่ากันว่าเป็นคาสิโนร้างนะครับแต่ก็ยังมีการเล่นกันอยู่ซึ่งก็เหมือนจะเป็นการที่เล่นแบบลับๆเล่นแบบแอบเล่นโดยเขมรเนี่ยก็เลยใช้มาเป็นฐานที่ตั้งปืนใหญ่แต่ว่าไทยเรา ฉุนแรงครับไม่ไหวแล้วตามราวีไม่เลิกยิงใส่เรานักใช่ไหมเราก็ยิงคืนครับเต็มเกิบกันเลยทีเดียวซึ่งแค่นี้ก็ยังไม่พอครับเรามีการยิงถล่มคาสิโนไปแล้วแต่อาวุธหนักที่มันรุนแรงกว่านั้นและฐานเขมรเนี่ยได้ยินเสียงปั๊บต้องมุดเข้ารูกันอย่างเดียวก็คือทัพฟ้าของไทยเราได้ส่ง F16 กับ Gripen บินหย่อนไข่ถล่มปืนใหญ่ BM21 ของฐานทัพเขมรที่ปราสาทตาควายกับตาเมือนทมหลังจากที่ฝั่งของเขมรเองไม่สนใจใดๆเลยครับยิงทำลายปราสาทโบราณสถานหวังโจมตีทหารไทยให้ได้แต่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าพังยับจริงๆนะครับคือมีส่วนที่มันพังทลายไปเยอะมากเพราะด้วยแรงของปืนใหญ่เนี่ยอัดหินที่มันมีอายุเป็นร้อยเป็นพันปีมันก็ต้องพังทลายลงแต่เขมรไม่สนใจใดๆครับหวังที่จะยึดพื้นที่คืนเหมือนเขาฉุนแรงอ่ะอาการฉุนแรงอาการคลั่งไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นซึ่งก็เป็นเหตุผลให้ทัพอากาศของเราครับส่งเครื่องบินขับไล่ F16 จำนวน2ลำและก็เครื่องบิน Gripen จำนวน2ลำออกปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ยุทธบริเวณโดยเป็นเป้าหมายทางการของทหารกัมพูชาในบริเวณปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมจังหวัดสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทางเขมรนั้นได้ตั้งปืนใหญ่และจรวด BM21 ยิงข้ามมาทำลายฝั่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งผลการปฏิบัติงานสามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้ง2จุดและบินกลับฐานทัพด้วยความปลอดภัยในทันทีพี่ใหญ่ของเราครับฉลามแห่งอันดามันสำหรับ F16 กับ Gripen ออกคู่กันแบบนี้เนี่ยเขมรไม่มีทางต้านไหวแน่นอนจะไปหลบแบบไหนจะไปซ่อนตรงไหนเนี่ยเอาอยู่หมดทุกอย่างมาต่อเนื่องกันเลยครับมาถึงช่วงสรุปเหตุการณ์สถานการณ์ล่าสุดกับการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 27 กรกฎาคมตั้งแต่เวลาช่วงเช้าตรู่เนี่ยถึงเวลา 12 นาฬิกาหรือว่าช่วงเที่ยงโดยเป็นการสรุปจากกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งสภาพอากาศตามแนวชายแดนนะครับยังมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะมีการปฏิบัติที่สำคัญจำนวน 7 พื้นที่ด้วยกันลดลงจากวันแรก 3 พื้นที่โดยสถานการณ์ล่าสุดของวันนี้ครับพื้นที่แรกที่เราจะพูดถึงกันก็เป็นพื้นที่ช่องบกทั้ง2ฝ่ายยังตึงกำลังแน่นทั้งเขมรและก็ไทยเราและปรากฏข่าวสารว่ามีการเคลื่อนย้ายกำลังบางส่วนมาช่วยในพื้นที่ภูมะเขือรวมไปถึงพื้นที่ช่องอานม้าซึ่งฝ่ายไทยเราก็ดำเนินการเข้าควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 เรียกว่าเราไม่ได้ล้ำแดนเขมรเลยแต่เรายังอยู่ในพื้นที่ของเรา1ต่อ 50,000 ขณะที่กองกำลังของเขมรครับได้เคลื่อนย้ายกำลังพลเนี่ยลงไปทางทิศใต้ของพื้นที่ภูมะเขือและก็พื้นที่ช่องอานม้าตรง2พื้นที่นี้นะเราสามารถยึดได้สำเร็จแล้วส่วนในพื้นที่ภูผีและก็ปราสาทโดนตวนครับรวมไปถึงช่องตาเท่าเนี่ยทั้งสองฝ่ายไทยเรากับกัมพูชายังตึงกำลังกันอยู่ทั้งคู่ฝ่ายของเขมรเองน่าจะมีการสูญเสียอย่างหนักโดยเฉพาะผู้บัญชาการกองพลของประเทศกัมพูชาเองที่ปรากฏว่าสิ้นชีพไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ทางกองทัพเนี่ยยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบ 100% โดยเรื่องราวในวงในเนี่ยเขาก็มีการบอกมานะครับว่าน่าจะเรียบร้อยไปแล้วกับพื้นที่ภูผีนายพลที่บัญชาการของฐานทัพเขมรนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่สังหารนายพลได้ถึง2คนแล้วสำหรับทหารของไทยเราส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่ด้านหน้าเขาพระวิหารที่ยังคงมีการสู้รบกันอยู่โดยอาวุธหลักของกัมพูชาเองคือการใช้พลซุ่มยิงจากพื้นที่ปราสาทพระวิหารที่มุ่งทำร้ายกำลังพลของเราในขณะที่พื้นที่ภูมะเขือเองฝ่ายเรายังคงควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 เอาไว้ได้เนี่ยแหละครับมันมีความสำคัญมากกับพื้นที่หน้าเขาพระวิหารนะครับเพราะมันยังคงมีการสู้รบกันอยู่เขมรเองเขาไม่อยากเสียตรงนี้ไปเพราะถือว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์มากๆซึ่งถ้าเกิดเรายึดได้เนี่ยเราจะมีความได้เปรียบในเชิงพื้นที่นะครับเพราะมันอยู่สูงกว่าเขมรอยู่ต่ำกว่าโดยเราเนี่ยอาจจะมองเห็นด่านเขมรเป็นกองพันกองทัพเลยก็ได้แต่ในพื้นที่ตรงนี้กัมพูชาเขาแก้เกมมาเหมือนกันนะครับโดยใช้พลซุ่มยิงจากปราสาทเขาพระวิหารมุ่งที่จะทำร้ายกำลังพลของเราก็ต้องหลบกันให้ดีนะเพราะมีสไนเปอร์ของเขมรเนี่ยมาประจำการแล้วและก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่ช่องจอมที่มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนโจมตีบ้านเรือนของประชาชนชาวไทยเราและก็ยังมีพื้นที่ปราสาทตาควายและฝ่ายของเขมรเองมีความพยายามส่งรถถังครับขึ้นมายังพื้นที่ช่องกลางทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควายห่างไป2กิโลถือว่าตรงนี้เนี่ยยังมีความสำคัญอยู่มากเราก็ต้องระดมพลกันเป็นอย่างดีเพื่อรักษาฐานที่มั่นเอาไว้ให้ได้เขมรเนี่ยเขาไม่ทำอะไรครับเขาพยายามส่งรถถังขึ้นมาส่งอาวุธหนักขึ้นมาและมีการยิงมั่วยิงซั่วยิงใส่บ้านเรือนประชาชนชาวไทยเราซึ่งก็ยังมีพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมครับทหารของเขมรมีการปรับรูปขบวนเข้าตีทางทิศตะวันออกของปราสาทโดยมีการเข้าตีไทยเราตลอดทั้งวันเลยครับจนฝ่ายไทยเนี่ยก็ต้องถอนตัวจากพื้นที่ทันทีและก็ใช้ปืนใหญ่โจมตีทำให้ฝ่ายของทหารกัมพูชาเนี่ยต้องถอนตัวออกไปในทันทีเหมือนกันเพราะโดนปืนใหญ่ของเราทำลายล้างแต่ถามว่าปราสาทตาเมือนทมเนี่ยพื้นที่นี้มันยังมีความสำคัญไหมมีความสำคัญมากที่สุดเลยไม่อย่างนั้นทหารเขมรเนี่ยเขาต้องถอยร่นกลับไปแล้วนะครับนี่เขาพยายามจะตีคืนจะพยายามเข้าตีอยู่ตลอดและก็มีการปรับรูปขบวนเข้าตีทางฝั่งทิศตะวันออกของปราสาทตลอดทั้งวันด้วยนะครับไม่ใช่เข้าตี 3-4 ครั้งนะแต่ว่าตลอดทั้งวันมีการยิงกันมีการปะทะกันอยู่ตลอดจนฝ่ายเราเนี่ยต้องถอนตัวออกไปพักหนึ่งเพื่อที่จะใช้ปืนใหญ่ในการโจมตีสุดท้ายเราก็ยังตรึงกำลังในพื้นที่ส่วนนี้ได้และฝ่ายของเขมรเองครับยังได้ใช้จรวดไม่ทราบชนิดยิงจากที่ตั้งสนามบินกรุงสำโรงจำนวน4นัดทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนชาวไทยเราถึง2หลังและก็สัตว์เลี้ยงอีก5ตัวซึ่งการปฏิบัติของฝ่ายไทยเราที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็เป็นการเข้าควบคุมพื้นที่ตามแนวเส้นปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 บริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีที่เรายึดได้ในช่วงเช้าและกัมพูชาเองครับยังมีความพยายามในการเข้ายึดพื้นที่คืนได้แก่พื้นที่ช่องตาเท่าตรงด้านหน้าเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือรวมไปถึงพื้นที่ช่องจอมปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือน ซึ่งการรุกรานดังกล่าวเนี่ยแน่นอนว่ามันสร้างผลกระทบต่อประชาชนตามแนวชายแดนแน่นอน จากการยิงอาวุธที่ไม่มีรูปแบบการรบเลย ไม่เป็นไปตามหลักสากล โดยกองทัพบกเองก็บอกว่าภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้ครับยังมีความตึงเครียดสูง และฝ่ายกัมพูชาเองก็อาจจะกำลังเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการทางทหาร เพื่อสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายเรามากที่สุดในช่วงสุดท้ายของการเจรจา โดยปัจจุบันครับก็มีประเทศเป็นตัวกลางเนี่ยหลายประเทศเลย โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา แต่แล้วก็ถูกฮุนมาเน็ตตลบหลังตบหัวจนได้นะครับ คือหลอกแบบไปไม่เป็นเลยนะ โอ้โหฮุนมาเน็ตไม่ธรรมดานะครับ เจ้านี่คุยกันแป๊บๆเนี่ยพอวางสายปั๊บเปลี่ยนสีทันที ซึ่งตอนนี้ถามว่าเรายังมีการเจรจาไหม ก็มีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยกำลังจะไปเจรจากับเขมร โดยมีประธานอาเซียนชาติมาเลเซียเนี่ยเป็นตัวกลางในการเข้าร่วมเจรจา ส่วนการข่าวของฝั่งเขมรเองครับก็เรียกว่าเดือดจัดโดยเฉพาะจากกรณีที่เขมรนั้นเปิดฉากโจมตีไทยเราตั้งแต่วันแรกเลย และหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราทำสำเร็จโจมตีกลับโต้กลับสวนเจ็บเนี่ยก็คือการส่งเครื่องบิน F-16 และเครื่องบิน Gripen ออกโจมตี ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายได้สำเร็จทุกครั้งเลยไม่มีผิดพลาด ล่าสุดครับทอมมี่คิมโปรโมเตอร์กุนคแมเอง ก็ออกมาโพสต์ไม่ทนแล้ว พร้อมกับจะให้เงินรางวัลคนที่สอยเครื่องบินรบของไทยได้ ซึ่งจะให้เงินทั้งหมดเนี่ย500 เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 16,000 บาท ถ้าเกิดว่ากองทัพเขมรยิงเครื่องบิน F-16 ของไทยเราตก ก็ติดต่อมาได้ที่ตัวของทอมมี่โปรโมเตอร์กุนคแมเลย แม่งานนี้ <laughs> มันก็ตลกเกินไปสำหรับการให้รางวัลของเขมรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรคิดนะ คือ 500 เหรียญสหรัฐเนี่ยมันน้อยมาก แต่อาจจะเยอะกับค่าเงินของเขมร แต่ว่า 16,000 บาท กับการที่มาสอยเครื่องบิน F-16 ของไทยเราที่ราคาหลายสิบล้านหลายร้อยล้าน มันไม่คุ้มกันเลยนะครับ คนที่ยิงบอกว่าโอ้โห ฉันเอาไปแล้วเนี่ย มันไม่คุ้มแน่นอน เสี่ยงตายด้วย แล้วจะทำเพื่อเงิน 16,000 บาท ประกอบกับเขมรก็มีการปล่อยข่าวลวงตลอด ปล่อยข่าวแบบ fake news ตลอดว่าได้มีการยิง F-16 ของไทยเราตก ซึ่งที่ผมไปดูข่าวของเขมรเนี่ยตกไปประมาณ 5 ครั้งแล้วนะครับบอกว่าสอย F-16 ของไทยเราร่วง มีมาทั้งหมดเนี่ย5ครั้งแล้ว แล้วชาวเขมรหลายคนก็เชื่อด้วย แต่พอมาดูแล้วเนี่ยเขมรก็งงครับว่าเราสอยไป 4-5 ลำทำไมยังบินมาถล่มเราอย่างต่อเนื่องแบบนี้ ไม่แปลกเลยครับที่ทหารเขมรนั้นต้องดับกันเกลื่อนขนาดนี้ เพราะมีการเชื่อการข่าวที่หลอกลวงเกินไป มันทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่เสี่ยงมากๆ โดยเฉพาะฮุนเซนเองครับที่บัญชาการรบในห้องแอร์พร้อมกับจิกสตาร์บัคเรียกว่าเป็นพ่อของนายกเขมรและก็เป็นผู้บัญชาการกองทัพตัวจริง ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าชาวกัมพูชาตอนนี้กำลังทุกข์ยากจากการสู้รบ ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะป่วยหรือว่าพักผ่อน และยังมีการยืนยันว่าไม่มีวิสัยที่จะทอดทิ้งประชาชน ต้องต่อสู้ดิ้นรนลำพัง เป็นการโพสต์ที่ชื่นชมตัวเอง แบบนี้ก็มีด้วย มาปิดท้ายกับการสรุปเหตุการณ์ตลอดทั้งวันกันบ้างนะครับที่มีข่าวสารอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันตอนนี้ครับทางกองทัพบกนั้นไม่ยืนยันว่า PHL03 เขมรถูกทำลายไป1ลำแต่ก็ยอมรับว่าเราพยายามโจมตีพยายามหาจุดที่ตั้งของ PHL03 อยู่ตลอดซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เราพยายามโจมตีแล้วก็มีการติดตามผลแต่มันยังไม่เห็นผลพิสูจน์ทราบ 100% ก็เลยยังไม่ยืนยันว่าจรวด PHL03 ของเขมรนั้นถูกทำลายแต่ในหน้างานหรือว่านักรบที่เขาติดต่อกันโดยตรงเนี่ยมีการยืนยันออกมานะครับว่าพังไปแล้ว1ลำสำหรับจรวด PHL ของเขมรซึ่งก็ยังต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการในแนวหน้าเนี่ยเขาก็ยืนยันออกมานะครับแต่ว่าในส่วนของกองทัพยังไม่มีการประกาศแต่ก็มีการยอมรับว่าเราได้โจมตีจริงๆแต่ยังพิสูจน์ทราบไม่ได้ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะถูกทำลายไปแล้วรวมไปถึงเราเนี่ยได้มีการส่งรถถัง VT4 ออกสนามรบซึ่งเป็นรถถังจีนครับที่มีศักยภาพสูงเหลือเกินและก็ยังจับตามองว่าเขมรจะกล้ายิงจรวดชนิด PHL03 ที่ยิงไกล130 กิโลเมตรหรือไม่เพราะถ้าเกิดยิงมาครับฝ่ายไทยเราไม่ยอมแน่นอนก็พร้อมตอบโต้ด้วยลูกยาวจาก DTI 1G ซึ่งมีระยะการยิงเนี่ย300 กิโลเมตรคือยิงยังไงเนี่ยยับยืนแน่นอนสำหรับทหารของเขมรพร้อมกับมีปืนใหญ่เซียซ่าและก็เครื่องบินรบจะเข้าปฏิบัติการเชิงลึกในพื้นที่กัมพูชาทันทีเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงสรุปสั้นๆกับตลอดทั้งวันกันนะครับเริ่มตั้งแต่เช้ามืดตี 4:30 กัมพูชาเปิดฉากยิงโจมตีทหารไทยเราที่ปราสาทตาควายเพื่อที่จะยึดปราสาทคืนหลังจากที่เราควบคุมเอาไว้แล้วในเวลาตี 5ครับในเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยก็เริ่มทำการเปิดฉากยิงและเวลา 6:30 ครับกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดตกบริเวณพื้นที่บ้านตาโสตำบลบ้านหลวงจังหวัดสุรินทร์ส่วนเวลา 6:40 นาทีครับกระสุนปืนใหญ่จากทางฝั่งกัมพูชานั้นก็ตกใส่บ้านเรือนประชาชนไทยเราในจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันส่วนเวลา 7:45 ครับมีกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดนะตกบริเวณพื้นที่บ้านหนองจูบอำเภอพนมดงรักจำนวน3ลูกและก็เวลา 7:50 นาทีทหารกัมพูชามีการยิงจรวด BM21 ลงมาในพื้นที่อำเภอช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ก็ตกใส่บ้านเรือนประชาชนเสียหายอีกส่วนเวลา 8 นาฬิกาครับทหารไทยก็ยึดพื้นที่ช่องอันมาได้สำเร็จพร้อมกับนำธงชาติไทยนั้นเชิญขึ้นสู่ยอดเสาอีกครั้งหนึ่งเป็นจุดที่2จุดแรกเนี่ยเป็นตรงพื้นที่ภูมะเขือส่วนเวลา 8:21 นาทีมีรายงานออกมาว่าทหารกัมพูชาได้ยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 เข้าใส่ปราสาทตาเมือนทมซึ่งเป็นการทำลายโบราณสถานอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวส่วนเวลา 8:32 ครับกัมพูชาก็ระดมยิงอย่างต่อเนื่องหวังที่จะยึดปราสาทตาควายคืนจากไทยและก็ส่งกำลังพลมาหลายกองพันเข้าตีแต่ยังไม่ได้ส่วนเวลา 10:20 นาทีครับกองทัพบกของเรานำรถถัง VDC ออกปฏิบัติการตัดเส้นทางเติมกำลังของฝ่ายกัมพูชา และก็เวลา 11:30 นั้นตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกุมสายลับกัมพูชาได้เพิ่มอีก1รายที่จังหวัดสุรินทร์โดยพฤติการเนี่ยตะเวนถ่ายภาพสถานที่ต่างๆส่งให้กับทางกัมพูชาและก็เวลา 12:50 น.เนี่ยมีรายงานว่าจรวดหลายลำกล้อง PH03 ของกัมพูชาถูกทำลายแล้ว1ระบบเหลืออีกเพียงแค่5ระบบเท่านั้นรวมไปถึงในช่วงบ่ายเนี่ยก็เป็นการยิงปืนใหญ่ของทหารไทยเราที่ถล่มคาสิโนของเขมรนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเลยแบบยังอุ่นๆนะครับถ้าเกิดอุ่นกว่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการอัปเดตนาทีต่อนาทีซึ่งผมก็รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วแต่แน่นอนถึงแม้ว่าจะมีการเจรจากันในวันพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องตามติดสถานการณ์กันต่อนะครับอาจจะเป็นฝั่งของเขมรที่ระดมยิงแบบให้เราเสียหายมากที่สุดเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้รักษาหน้ารักษาตาเอาไว้ว่าไม่ได้แพ้เราแบบยับเยินซึ่งก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้นะครับเดี๋ยวรอบดึกถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแบบนี้และที่สำคัญครับผมจะพูดทุกคลิปนะต้องส่งกำลังใจแรงใจให้กับแนวหน้าทหารไทยของเราและก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเขาทำเพื่อเราเราก็ต้องตอบแทนที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการรักษาดินแดนของไทยเราเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วมาเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย